วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมระหว่างมุมขาว ยาริสคัตเซม อายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรมาจากประเทศฝรั่งเศส ส่วนมุมดำ สกุลชัยเล็กเดอะแปงกองปราบอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยนะครับ วันนี้ ไทยกับฝรั่งเศสเจอกันนะครับในศึกมวยไทยคาดเชือก ยาริสที่ชกมา สามสิบห้า ครั้งชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ แปด ไม่มีเสมอส่วนสกุลชัยเล็กนี่ ชกมา หกสิบเก้า ครั้งชนะ ห้าสิบสาม แพ้ สิบสอง เสมอ สี่ จากจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยนะครับ กรรมการก็เตรียมความพร้อม อยู่นะครับโอ้นั่งพับเพียบ ไหว้ครูเลยนะครับยาริสคาเซมจากฝรั่งเศส เอาเสร็จแล้วมาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการก็ให้เตรียมความพร้อมก่อนนะครับตอนนี้ ก่อน จะเริ่มยกที่หนึ่งกัน เอาพร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยดูยกที่หนึ่งเลยนะครับ ยาริสหนึ่งขยับเข้าไปยับเข้าหน้าไปก่อนเลยยาริส มวยต่างชาติมาถึงลุยเลยนะครับ ถีบที่หน้าขาเอาสกุลชัยเล็กเตะพับใน ยาริสยังจ้องอยู่นะครับเป็นมวยใช้หมัดดีเตะดีเหมือนกันนะครับยาริส ถีบไว้ เตะพับนอกถีบไว้อีกครั้งหนึ่ง สกุลชัยเล็กขาจะโอ้ยาริสเตะอีกครั้งหนึ่ง เตะพับใน ตอนนี้ยังรับอยู่นะเออเตะขึ้นอยู่เหมือนกันสกุลชัยเล็ก ยังเป็นฝ่ายรับอยู่ ยาริสเตะพับนอกเอาสกุลชัยเล็กก็เตะขึ้นแลกเตะกันไปแลกเตะกันมาอยู่ อย่าเรียนจังหาจังหวะใช้หมัดอยู่นะครับ ยังเล็งปลายคางไว้เจ้าเตะพับนอกโอ้ล้มลงไปกวาดล่างลงไปเลยนะครับ ทีมยาริส ยาริสมาเข้าลำตัว เตะพับนอกเอาสกุลชัยเตะขึ้นกัน เริ่มเดินบ้างอยู่เหมือนกันนะครับสกุลชัยเล็ก อย่าเรียกเตะพับนอกอีกครั้งหนึ่ง สกุลชัยเล็กก็ถีบไว้ อย่ารีบจะหาจังหวะใช้หมัดนะครับเอาเตะพับใน สกุลชัยเตะขึ้นเหมือนกันจับขาได้จับขาได้เตะโอ้ เข้า โดนกาดอยู่นะครับ เล็งที่ท้องเต็มๆอยู่นะครับแต่โดนกาดเอาเตะพับนอกอีกครั้งหนึ่งอย่ารีบ ถีบไว้สกุลชัยเล็กจับขาทิ้งลงไปเลยลุกขึ้นมาไหม สกุลชัยเล็กยังขยับเข้ามาที่นิดอยู่เตะพับนอกอีกอ้าวเล่นฐานล่างอยู่หาจังหวะเล็งอยู่เล็งปลายคางอยู่ สกุลชัยเล็กก็เจ้าคืนนะครับอ๋อเตะไม่ล้มเที่ยวนี้ไม่ล้ม หมัดฮุบแล้วก็เตะพับนอกยาริสสกุลชัยเล็กหมัดฮุบก็เตะโอ้เข้าลำตัวเต็มๆเหมือนกันนะครับ ยาริสเตะพับใน สกุลชัยเล็กก็เตะพับนอกขึ้น เตะอืมแลกเตะกันอยู่ สกุลชัยเล็กมาข้างหน้าเตะตามจับขาได้มาข้างหน้ามาข้างหน้าเตะพับนอกโอ้เสียหลักล้มไปอีกครั้งหนึ่งสกุลชัยเล็ก เตะพับนอกอีกครั้งหนึ่งโอ้ยาริสนี่เล่นฐานล่างไปเรื่อยอยู่นะครับ ใครจะยางแฟบกว่ากันยืนระยะได้ดีกว่ากัน เตะพับใน สกุลชัยเล็กกระวนออกซ้ายออกขวาไปนะ แลกเตะกันอยู่ ยาริสก็ทีสกุลชัยเล็กจับขาได้โดดเข้าลอยโอ้ยาริสก็มาสวนอยู่นะครับ แลกกันไปแลกกันมาอยู่เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ ก็ยังคู่ชีสูสีกันอยู่นะครับผ่านไปยกแรก ทีมงานก็ต้องแก้ทางมวยให้แล้วนะครับเริ่มเห็นซุ้มมวยกันแล้วมวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เอาว่าต่อกันยกที่สองนะครับกรรมการเรียกมาอยู่ อ้าวดูยกที่สองเลยเตะเข้าในหมัดเข้าหน้าเตะเข้านอกอีกครั้งยาริสทีบโอ้มาถึงลุยก่อนเลยยาริส ยาริสมาเข้าลำตัวเตะเข้านอกทีไว้ สกุลชัยเตะขึ้นกัน ยาริสหมัดเบิดสกุลชัยหมัดเข้าหน้าต่างคนต่างออกหมัดกันแล้วสกุลชัยหมัดเข้าลำตัว ยาริสเตะเข้านอกสกุลชัยเตะขึ้นมาเข้าหน้าโอ้แลกมากันเลยแลกมากันเลย หมัดสวนกันอยู่หมัดแลกกันอยู่ ยาริสเตะมาเตะอีกครั้งหนึ่งสกุลชัยเล็กถีบ ยาริสอืม หมัดหุบแล้วกอดไว้สกุลชัยแทงเขากรรมการแยกมากดคอกันอยู่แยกมา โอ้มาข้างหน้าเลยต่างคนต่างโดนนะครับแทงเขาแลกเขากัน กดคอมากดคอมา กรรมการแยกมาก่อนนะครับ สกุลชัยเล็กเดินบ้างตอนนี้หมัดเข้าตัวเตะข้างนอกยาริส ยาริสมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้าเอาสกุลชัยหมัดคืนเหมือนกันเวียงล้มลงไปเลย ยาริสมาเข้าลำตัวเตะข้างนอก หมัดข้างหน้าเตะข้างนอกอีกครั้งหนึ่งสกุลชัยเล็กแทงเขา ยาริสก็หมัด แต่ยังเวิร์ดอยู่หมัดสวนยังเวิร์ดอยู่ ยังเดิน อย่างเดิมมันเดิมเอาจะแทงเขาโอ้มาข้างหน้าเลยยาริสเตะข้างนอกสกุลชัยหมัดคว่ำเอาแลกหมัดกันอยู่ สกุลชัยหมัดเข้าลำตัวตอนนี้สกุลเอาคืนเอาที หมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้กดคอมากดคอมาเอาแทงเขาไม่ชัดเจนกรรมการก็แยกมา สกุลชัยเล็กเดินแล้ววางฟันศอกเข้าหน้าเลยยาริสมาเข้าหน้าขึ้น สกุลชัยเดินเดินบ้างเตะ จับขาได้จับขาได้ทำไงมัดขึ้นโอ้สกุลชัยศอกสวนเลยโอ้แลกกันไปแลกกันมาอยู่เริ่มดูเดือดแล้วนะครับตอนนี้สกุลชัยเตะ มัดเข้าหน้ามัดเข้าลำตัวโอ้ ยาริสโดนเป็นฝ่ายวนออกไปแล้วครับตอนนี้สกุลชัยเล็กเดินบุกแล้วตอนนี้ ยึกอยู่สกุลชัยเล็กเดินเข้าไปมัดข้างหน้าโอ้กดคอมาโอ้จะเล็กเตะโอ้สกุลชัยมัดขึ้นเลยเอาดันเขาเชือกดันเขาเชือกอยู่กรรมการแยกมา แต่สกุลชัยเล็กทีบ อย่าเลียตะวนออกแล้วตอนนี้ วนออกซ้ายของเขาจะเรียกมาครับ หมัดสวนมาเหมือนกันสกุลชัยเล็กก็หมัดขึ้นเหมือนกันแลกมากันอยู่แลกมากันอยู่ อ๋อ ตอนนี้สกุลชัยทั้งหมัดทั้งศอกเดินลุยใหญ่แล้วตอนนี้สกุลชัยเล็กหมดยกที่สองก่อนนะครับ โอ้กำลังเดินลุยดีๆนะครับหมดยกที่สอง ต่อยกันสามยกนะครับยกละสามนาที มาว่าตอนยกที่สามนะครับเตรียมความพร้อมกรรมการก็เรียกมา จับมือกันก่อนนะครับยกสุดท้าย พร้อมแล้วลุยสกุลชัยเล็กเดินไปเดี๋ยวเตะแลกเตะกันอยู่เอาทีบเลยสกุลยาริสเนี่ยสกุลชัยเล็กก็เตะ ยังเป็นสกุลชัยเล็กเดินอย่างเดิมเตะเตะอ๋อยาริสสกุลชัยทีบโดดเขาลอยโอ้ฟันศอกฟันศอกเตะตามอีกครั้งหนึ่งโอ้ตอนนี้สกุลชัยเล็กบุกใหญ่แล้วนะครับตอนนี้เตะพันในเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เข้าเต็มเต็มเลย ฟันศอกอีกครั้งหนึ่ง สกุลชัยโดดเขาลอยฟันศอกโอ้แลกกันแลกศอกกันอยู่ ยึกกันอยู่ยังยุกกันเยอะ หมัดยับเข้าหน้ายาริส สกุลชัยมัดคว่ำไปเอากอดคอมา กรรมการแยกมาก่อน อืมแลกศอกกันเลยสกุลชัยแทงเขา มัดเข้าตัวอืมยาริสก็มาสวนเตะตามอีกครั้งหนึ่ง สกุลชัยเดินบุกอยู่โอ้แลกศอกเลยต่างคนต่างโดน สกุลชัยเดินเดินอย่างเดิมตอนนี้ เตะตามเขาเต็มเลยทีบเอามัดสวนกันโอ้ล้มด้วยไปทั้งคู่เลยนะครับ ลุกขึ้นมาไหมลุยกันไหม อย่าเลียดก็ยึกอยู่ยึกไปยึกมาอยู่ สกุลชัยเล็กก็ว่าไงต้องเตะโอ้ เตะขึ้นเหมือนกันยาเลียดนะยาเลียดกอดคอมาเอาแทงเข้ามาได้กรรมการแยกมาก่อนโอ้กด คอหัวออกนอกเชือกไว้ด้วยกันทั้งคู่เลยก็มาดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาก่อน สกุลชัยทีบโอ้โอ้ศอกวืดเลยยาเลียด เฉียวหน้าไปนิดนึงเอามาเข้าลำตัวเอายาเลียดก็เตะสวนอยู่สกุลชัยเล็กว่าฟันศอกเอายาเลียดมัดวืด ยาเลียดเดินบ้างแล้วตอนนี้ ยังยึกกันอยู่ยึกกันอยู่สกุลชัยเล็กก็วนออกไปบ้างตอนนี้สกุลชัยเตะอืม บอกว่าพอแล้วสกุลชัยว่าพอแล้วแต่ยาริสไม่ฟังก็เตะขึ้นเลย เตะครั้งหนึ่งสกุลชัยเล็กจะเอาขึ้น ยึกไปยึกมาอยู่ ยังพยายามจะเดินเข้าไปอยู่ยาริสยับข้างหน้า หาจังหวะอยู่เตะข้างนอกอ๋อสกุลชัยเล็กเตะเข้าตัวโอ้ยาริสก็หมัดสวนเข้าหน้าเหมือนกัน ยาริสเขาจะค่อยเขาจะเข้ามาเขาจะเข้ามาหาจังหวะเตะข้างนอกเตะข้างนอกสกุลชัยเล็กเอาขึ้นเตะขึ้นกัน โอ้ต่างคนต่างมั่นใจแล้วตอนนี้นะครับหมดยกที่สามนะครับโอ้หมดยกสุดท้ายนะครับ ต่างคนต่างมั่นใจอยู่นะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ต่างคนต่างมั่นใจในสามยกที่ทำมานะครับ ก็ยังคู่คี่สูสีกันอยู่นะครับ มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ กรรมการเรียกมาก่อน ต่างคนต่างมั่นใจนะครับตอนนี้ ก็เป็นนั้นว่าเสมอกันนะครับโอ้ถ้าเสมอก็ต้องมี ต่อเวลาพิเศษอีกหนึ่งยกนะครับต่อไปอีกหนึ่งยกนะกรรมการก็ทีมงานก็ เตรียมแผนให้อยู่ครับแก้ไขทางมวยให้อยู่ว่ายกเดียวตัดสินเลยตอนนี้นะครับหาผู้ชนะ ต้องหาผู้ชนะให้ได้ในเมื่อเสมอกันนะครับ ทีมงานก็ติวเข้มเอากรรมการเรียกมานะครับ อ้าว ว่าต่อกันลุยกันเลยยกเดียวตัดสินเลยยกที่สี่นะครับมาเตะแหลกเตะกันอยู่ นาทีที่หน้าขาเอากรรมการว่าเอาลุยกันเลยมันยกเดียวเอง ออกอาวุธกันเยอะๆนะครับ เอาเตะแหลกเตะกันอยู่ อย่าเรียกทีมที่หน้าขาเตะโดนกาดอยู่ สกุลชัยเล็กว่าไงสกุลชัยเล็กก็ยึกอยู่เหมือนกัน ยกเดียวตัดสินเลยนะครับใครจะพลาดใครจะเอา แหลกเตะก็ด้วยจับขาได้เตะขึ้นกันอย่าเรียกทีไหมสกุลชัยเล็กจับขาได้มันมีอะไรกรรมการแยกมา กรรมการเตือนนะครับเดินสองก้าวไม่ได้นะจับขาเดินสองก้าว เกินสองก้าวไม่ได้โอ้ย แทงเขาเตะมาจับขาได้ทิ้งลงไปเลยโอ้ล้มลงไปอีกครั้งยาริส สกุลชัยเล็กรอสวนเอาแทงเขาเตะขึ้นเหมือนกันยาริส สกุลชัยเล็กถีบไว้ ยาริสยังค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไปเอาเตะเหมือนกันสกุลชัย ยัง เอาเตะพร้อมนอกยาริสเตะแล้วก็สกุลชัยเตะขึ้นกันเอา ใครจะเข้าตากรรมการกันนะครับยกเดียวนี้ ยาริสแทงเขาโอ้สกุลชัยเล็กก่อนว่าแทงเขาขึ้นกันโอ้ต่างคนต่างแทงนะครับได้คนละดอกอยู่กรรมการแยกมา ยาริสเตะพับนอก สุกุลชัยเล็กก็รอสวนอยู่ต่างคนต่างเก่งๆกันอยู่นะครับ เตะเวือดสุกุลชัยเล็กเตะอืม ค่อยทำคะแนนกันไปเอาเตะเวือดโดนทีไว้สกุลชัยเล็กจับขาทิ้งลงไปเลยโอ้ หงายท้องปังงางไปอีกครั้งยาริส ยาริสคาเซมจากฝรั่งเศสนะครับ ยึกกันไปยึกกันมาอยู่ เตะพับนอกสกุลชัยเล็กอืมเตะแต่ก็โดนหมัดของยาริสสวนอยู่ ยาริสค่อยเข้ามาขยับเข้ามาซึ่งเตะ ยังจ้อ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 งกันอยู่นะครับ เตะเวือดยาริสสกุลชัยเล็กโอ้ จับเตะมาก็จับขาทิ้งลงไปครั้งหนึ่งโอ้ ล้มบ่อยเหลือเกินนะครับยาริสนี่ เอา กอดคอกันเวียงมากรรมการก็แย่งมา โอ้ลืมป๊อปแม่ไปทั้งคนเอาหมดยกนะครับหมดยกสุดท้ายไปแล้วนะครับ มาดูว่าใครจะเข้าตากรรมการมากกว่ากันนะครับ ยกเดียวตัดสินกันไปเลยนะครับ กรรมการก็รวบรวมคะแนนอยู่นะครับ ต่างคนก็ต่างมั่นใจอยู่นะครับ ก็เป็นนั้นว่าสกุลชัยเล็กเดอะแปงกองปราบชนะคะแนนไปนะครับโอ้เฉียดฉิวไปนิดเดียวนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ยาริสคาเซมนะครับ